ดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่องกาแฟกกอกนะครับ ผมกำลังมาดูอยู่ใครมานอนอยู่แถวสวนยางผมนะครับ มีใครก็ไม่รู้นะครับ มานอนอยู่แถวสวนยางผม
นะครับหน้าปกยังกับถ่ายแบบว่าสันว่า
นะครับ
บ่บักแต่ชอบเขาวัดโพสร้างกุฏิสันว่าพี่ดาบครับ
โอ้โห
<laughs> แมวดำอยากเรียนต่อ
เราธรรมดาเนาะมีหมอนพร้อมมีสาดพร้อม
<laughs> พี่ดาบเคยเห็นแมวดำใช่ไหมพี่ดาบแมวดำก็อยากเรียนต่อนะพี่ดาบนะตอนนี้ก็ใกล้เปิดเทอมแล้วแมวดำจะไปสมัครเรียนแล้วนะ
ไปดูนะครับใครนะครับ เห็นบั้นท้ายแล้วคุ้นๆนะครับรองเท้านี่คุ้นมากเลยนะครับ
หาหอยโขกพี่อ๋อหาหอยนากว่าสันว่าคิดใครมาข้างหลังนะครับผมอ๋อเจ้าของสวนยางแล้วนะครับ
โอ้โห คักขนาด รู้สึกว่าไม่นอนนาเนาะมานอนสวนยางเนาะ
มานอนสวนยางครับผม
อ๋อคอยเลยนึกว่าผู้ใดจะมาปิกนิกบ่นี่นะ
บ่บาปน้องไฟว่าสัน
จะมาปิกนิกบ่อยชิด
ครับผมมาปิกนิกมาหานอนเว้นครับผม
เปล่า <laughs> จะมีสายาไหมล่ะตัวนี้เนาะ
โพโพ
<laughs> สายาชิดนอนสวนยางตัวนี้
นะครับผม พี่ดาบน่าจะ add ไลน์แมวดำไว้แล้วนะ add พี่ดาบวันนั้นที่ปทสพี่ดาบ add ไลน์แมวดำไว้หรือยัง
โอ้โห
เบิ่งดูเจ้าของสวนยางเพิ่นมาหาข่อยเบิ่งดูพุ่นนะโอ้เพิ่นมาเบิ่งว่ามาเฮ็ดเสียงดังอหย่าง
<laughs> บอ
ย่านข่อยลักยางกันแล้ว
รู้สึกว่ากำลังหาคนมากรีดยางอยู่นะ
แมวดำรอพี่ด้วยนะคะว่าสันว่า มันก็สิเบิ่ลักเอายางเจ้านี่แล้วครับนี่ตอนนี้กำลังส่งช่วงนี้กำลังสิเปิดเทอมแหม
แอดชิดบรรยากาศเพื่อนก็ โอ้ราคาดีที่เท่านั้นช่วงนี้เนาะ
ครับผมช่วงนี้กำลังสิเปิดเทอมครับผมก็สิมาลักต้นยางเพิ่นไปขาย
นี่ก็เป็นมิติใหม่ของการไลฟ์สดนะครับนอนสวนยาง
เจ้าของสวนยางเหรอใช่ครับนี่ครับเจ้าของสวนยางมานะครับ
สวนยางครับผม
นี่ครับ
<laughs> ค่อยเป็นคนเก็บทำความสะอาดครับผม
อ๋อคนดูแลสวนยางนะครับไม่ใช่เจ้าของนะคนดูแลคนดูแล
ครับ ครับผมเป็นคนดูแลครับ เป็นคนดูแลนะครับ บรรยากาศคักเนาะ
คนดูแลสวนยางอาชิตจิตโจ้เป็นกรรมการให้
เว้นระยะห่างอยู่เด้อนี่4 เมตรพุ่นละ
รอ
คนละร่องยางพุ่นละกับแอดชิดก็ได้
มาสันนะสงสารดาบมาไกลฟังไอชิดบททันมาสันไอชิดไปดูเด็กหน่อยมาสันเด็กเป็นอะไรครับผม
นะครับ
เรื่องของเด็กนะครับเราเป็นผู้ใหญ่อย่าไปยุ่งเรื่องของเด็กนะครับผมถ้าไม่รักจะไม่ดูโฆษณาให้เลยนานมากมาสันว่าโอ้ใส่แว่นตาโอ้ใส่แว่นตาแต่คือผู้เฒ่า <laughs> สวัสดีครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องปายนะครับตอนนี้มาลักนอนเว้นอยู่สวนยางเบิ่นเนาะ นั่งหัวอยู่คนเดียวก็สิว่าคนบ้าเอาสันนะพี่แมวดำมาสันนะ นะครับ
เขาเรียกว่าแอบถ่ายใต้สวนยางนะ
โอ้ยไปที่นอนและล่ะไอ้
โอ้ค่อยกับจะให้มันครบ3 นาทีนี่แหละ
โอ้เอา3 นาทีป่ะเอา
อีกประมาณสัก30 วินี่ล่ะค่อยก็สิใบดอก
โอ้ยดันดัน 2,000นะครับที่กรุงเทพฝนตกแล้วสันว่าที่นี่ยังไม่ตกนะครับที่นี่ยังเย็นสบายสบายนะครับผมเป็นยังไงนี่ตีไม่แห่งการไล่สดด้วยนี่
โอ้โห
ครับผมสวัสดี
สมพอซาดค่อยไปใส่หมอนค่อยไปใส่อยู่พี่เนาะโอ้โธ
รักศาสตร์รักหมอนอันผู้ดีแรกสวนยาง รักเครื่องกรองกาแฟดีกว่าชิดแพงมีอยู่สันว่าโอ้โห 30,000คุณนะครับ เขาคุกคุณนะครับผมสวัสดีครับ
โอเคนะครับผมแอดชิดนะครับแอดชิดนะครับผม
มาดามบับเบิ้ลนะครับโอ้สวัสดีครับสวัสดีมาหลายรอบแล้วชิดบออาน
แอดชิดไม่นอนนานแล้วมานอนสวนยางนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคร
เรื่องเดียวกับโค้ชมาสันว่าโอ้ครับผมแม่ขอโทษครับผมมาจากกัปัตันแต่ฮัก
บ